ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดด บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย แก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เลคอนโปรดักต์ คาร์แอ c เซสซอรี่ ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์
เฮียทรงรู้ไหมผมเนี่ยนะบินไปวาดหวังเต็มที่เลย ตอนไปนี่คนไปส่งยี่สิบกว่าคนเพื่อนสนิททุกคน
โอ้โหไปกันหมด
นะครับไปสามสัปดาห์นะฮะต้องได้อะไรกลับมาแน่นอน
อ่า ครับ
ก็บินไป ไปถึงฮีทโธรตอนเช้า ทุกอย่างยังไม่ยังไม่สวยหรูเหมือนเดิม
ครับ
กระเป๋าหาย กระเป๋าเดินทางทั้งหมด ผมนั่งยืนรอ รับกระเป๋าเนี่ยครับ
ครับ
จนกระทั่งไม่มีกระเป๋าเหลือแล้ว
เออ
ผมก็ถามว่า ลายผิดหรือเปล่า
เออ
เขายืนยันว่านี่มาจากกรุงเทพ ที จี นี่
เออ
ผมบอกว่าเนี่ยผมกระเป๋าผมสองใบ เขาบอกว่า เขาไม่รู้
เริ่มต้น
เขาบอกให้ผมเนี่ยนะ
เออ
ไป complain ที่ไทยอินเตอร์
เออเออ
ซึ่งต้องเดินจากตึกเนี่ยเพราะที่โทรตึกมันเยอะมาก
เออ
เขาบอกอยู่ต้องนั่งรถไฟต่อไปที่เนี่ยสำนักงานผมก็ไป
ครับ
ผมบอกว่าผมต้องขึ้น domestic ไปสกอตแลนด์กลาสโกภายในชั่วโมงนี้
อืม อืม
เขาบอกว่า you you choose yourself เขาให้ผมตัดสินใจด้วยตัวเอง ผมก็ต้องไปเคลมกับการบินไทย ไปเคลมกับการบินไทยกว่าจะมากว่าตั๋ว domestic ที่ผมมีอยู่ ใช้ไม่ได้
อืม
ผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่การบินไทยที่ที่ฮีโทรที่อังกฤษดีมากเลย
ครับ
ไม่ใช่คนไทย เป็นคนฝรั่งอีกนะ
ฟรานซ์ซะด้วย
ฝรั่ง
แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม
ก็คุยกันไปก็จนกระทั่งสุดท้ายก็สรุปกันว่าเอาอย่างนี้เขาบอกว่ายูสามารถที่จะซื้อ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น
อืม อืม
แล้วเอาบิลมาเบิกได้เขารับผิดชอบทั้งหมด
ครับ
แต่ตอนนี้กระเป๋ายูเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน นะเขาบอกผมบอกงั้นผมจะใช้เงินที่ไหน
เออ
advance เขาบอกว่ายูต้องใช้เงินตัวเองก่อน
เออ
แล้วก็เขาเอาบิลมาเบิกผมบอกว่าตั๋ว domestic ที่ผมจะไปสกอตแลนด์
ครับ
เขาก็บอกว่ายูจ่ายเอง
เออไม่เกี่ยว
อ่าผมก็อ่า บ่ายสองโมงแล้วซื้อตั๋วเที่ยวที่เร็วที่สุดบินไปกลาสโกก็ไปไปถึงกลาสโกเนี่ยประมาณสักสามโมงครึ่ง
ครับ
ลงเครื่องเสร็จก็ไม่รู้จักใครกะเหรี่ยง บอกว่าให้ไปที่ สมาคมฟุตบอลของสกอตแลนด์
อ่า
จากสนามบินกลาสโกเข้าไปในเมืองก็รีบเข้าไปสมาคม
ครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สมาคมดีมากเลย
ครับ
เข้าไปถึงก็บอกว่าปิดแล้ว เขาบอกว่าให้ you ให้
โอ้โห
you เนี่ยมาติดต่อวันรุ่งขึ้น
อ่า
อ่าผมก็บอกว่าอ่าโอเค
ครับ
วันรุ่งขึ้น ทีนี้ผมก็ถามว่าแล้วผมจะพักที่ไหน
อ่า
เขาบอกว่าเขาไม่รู้
<laughs>
เพอเอิญมีคนเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยเจ้าหน้าที่ของสมาคมเขาลืมของ
อ่า
เขาก็กลับมา ผมก็ถามเขาว่าเนี่ยผมมาจากนี่
อืม อืม
จะไปอบรมโค้ชพรุ่งนี้เขาบอกอ้าวเอาอยู่มาไม่ทันแล้วอ้าวเขาก็ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ก็คือผมก็ถามว่าผมอยากหาโรงแรมที่นอน
อืม
แต่เนี่ยผมมีเงินอยู่เท่านี้
อืม
เขาบอก you เป็น you เนี่ย you เดินเนี่ย turn left straight and turn right and turn left แล้วก็บอกชื่อโรงแรมมา
อ่า ครับ
อ่าผมก็โอเคก็ไป ก็เดินไปเกือบชั่วโมง ถึงเจอโรงแรม คืนละสี่พันบาท พอเช้ามาปุ๊บผมเนี่ยนะรีบมารอตั้งแต่หกโมงครึ่ง
เออครับ
นะเขานัดเจ็ดโมงครึ่งมาหกโมงครึ่งนั่งรอ
ครับ
สักพักถึงเขาก็บอกว่าเอ้ย you come from Thailand บอกใช่
อืม
บอกนี่มีเพื่อนอยู่อีกสามคน
อืม
ที่จะไปไปอบรมโค้ชที่เขาเพิ่งเดินทางมาถึงอ่ะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าสามคนนั้นเป็นอาหรับหมดเลย
โอ้โหครับ
ก็นั่งรถกันไปจากกลาสโกขึ้นไปอินเวอร์คลายชั่วโมงครึ่ง
อืม
อ่าเหลืออีกสองวันจะเดินทางกลับเขาก็เรียกผมไปคุยเรียกทุกคนไปคุยส่วนตัว
อืมอืม
เขาถามผมว่า you จะสอบไหม
อ่า
ผมก็ถามว่าสอบอะไรเขาบอกว่าสอบ
อ่า
license
อ่า
อ่าผมก็บอกว่า ก็สอบสิเดินทางมาตั้งไกลแล้ว
อืม อ่า
เขาบอกถ้า you สอบเนี่ย you จะต้องอยู่อีกสองคืน
อ่า
แต่ถ้า you ไม่สอบเราจะแจก certificate คุณ ผมบอกผมสอบ
อืม อืม
อ่าสอบเขาก็บอกว่าโอเค you อยู่ แล้วเขาก็เรียกไปไปไปผมไปคุย บอกว่าคืนนี้มีฟุตบอลยูโร
ครับ
รอบรองชนะเลิศ
อืม
คู่นี้คู่ระหว่างเยอรมันกับฮอลแลนด์
ครับ
เขาบอกให้ you ดูคู่นี้ให้ดีๆนะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นการสอบ ผมก็โอเคพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บเขาก็เช้าสอบเอ่อ
อืม
oral สอบปากเปล่า พอตอนสักสิบเอ็ดโมงสอบ law of the game สอบเรื่องกติกา
อืม
พอบ่ายลงปุ๊บเขาก็เอาเด็กเยาวชนอายุไม่เกิน สิบหก ปีทีมชาติสกอตแลนด์เนี่ย
อืม
มาให้ผมอธิบาย
อืม
ให้เล่นเหมือนฮอลแลนด์กับ เยอรมันในครึ่งแรก
โอ้ อืม
คุณจำลองทุกอย่าง คุณอธิบายให้ทุกคนรู้ว่าเล่นแบบไหนระบบแบบไหน
อืม
ซึ่งเราต้องอธิบายให้เด็กทุกคนแต่ละคนฟัง
ครับ
ผมก็ลงไปถึงก็เป็น head coach ก็สั่ง
อืม
สอบเสร็จเขาบอก you กลับบ้านได้
อืม
อีกหนึ่งเดือนจะส่งว่า you สอบผ่านไม่ผ่านไปที่สมาคม
อืม
ผมก็จบมาผมก็เอาละก็เนี่ยกลับมาเมืองไทยก็โอ้โหก็ยิ้มยิ้มย่องมีความรู้มาเต็มกระเป๋าแล้ว
ครับ <laughs> เดี๋ยวพอพี่กลับมาเมืองไทยเนี่ยไอใบ license ของพี่เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ยังไม่มายังไม่ยังไม่ได้มา
อ่ายังไม่ได้มา
อีกเดือนหนึ่งต่อมา
อ่าแล้วได้ไหมตกลง
ได้ผมได้ B license
สุด B license
B license
B license หมายความว่าไงพี่
คือที่เมืองนอกเนี่ยอย่างที่ยุโรปเนี่ยถ้า C license เนี่ยจะทำได้แค่เป็นผู้ช่วยโค้ชระดับระดับลีกวันลีกทู
อืม
อ่าเดอะแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
แต่ถ้า B license เนี่ยสามารถเป็นโค้ชระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพได้แต่เป็นได้แค่ผู้ช่วยในพรีเมียร์ชิพ
อืม อ่า
อ่า
แล้วเป็นทีมชาติได้ไหม
ไม่ได้เพราะสมมุติว่าถ้าผมจะไปไปทำงานที่ยุโรปเนี่ยผมต้องไปสอบไปเรียน
อ๋อไม่ได้
A license
อ๋อ
ผมผมจะไปเรียนทำไมผมก็กลับมาแล้วผมก็หลั่นล้าแล้ว
อ่า ทีนี้พี่กลับมาถึงพอพี่พี่หมอเมาเนี่ยกลับมาถึงประเทศไทยเนี่ยโอ้โหความรู้ทางด้านโค้ชนี่
เต็ม
คือถือว่าเต็มเลยไหม
เต็มกระเป๋า
เต็มกระเป๋าเลย
โอ้โห
โอ้โห
มีคนเริ่มรู้จักสนิทสนมก็ติดต่อมาอัสสัมชัญบางรักดร.
อ่า
ฉัตรชัยมาคนแรกเลย
อ่า
เป็นโค้ชทีมจตุรมิตรเลย
โอ้โห
ฮะไปไปเป็นโค้ชระหว่างที่เป็นโค้ชอยู่เนี่ยปรากฏเพื่อนผมคุณมนตรีสุวรรณน้อยเจ้าของทีมบางเตยสุวรรณน้อย
ครับ ครับ
เขาบ้าบอลเขาส่งบอลเขาก็เริ่มติดต่อมาผมก็วางแผนเอาทีมอัสสัมชัญบางรักเนี่ยไปเป็นเด็กปั้น
อืม อืม
ก็สร้างทีมมา
ครับ
ผมเป็นโค้ชเนี่ยนะเอาง่ายๆอยู่อัสสัมชัญบางรักทั้งหมดทั้งหมดแปดปี
ครับ
เป็นโค้ชบอลจตุรมิตรสี่สมัย
อ่า
ได้แชมป์สามสมัย
โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จนะ
รองแชมป์หนึ่งสมัย
โอ้ประสบความสำเร็จ
นี่นี่ระดับนักเรียนนะ
อ่า
เสร็จนั้นเสร็จแล้วผมก็ไปสร้างทีม สินธนาบางเตยสุวรรณน้อยโดยใช้พื้นฐานจากเด็กของอัสสัมชัญบางรัก
ครับ อืมเอาเด็กชุดนี้ไป
ผมสร้างทีมอัสสัมชัญทีมสินธนาอยู่ทั้งหมด สี่ปีเต็มๆ
ครับ
จากแพ้ ทีมอื่นๆทุกทีม
อืม
จนกระทั่งได้แชมป์เอฟเอครับผมก็เลยลาออก
อืม
นะครับแล้วผมก็มาเป็นโค้ชอีกเยอะแยะไปหมด
ครับ
ผมเป็นโค้ชให้ราชประชาโค้ชให้บีซีเทโรเป็นโค้ชทีมชาติเป็นโค้ชระดับมหาวิทยาลัยให้กับศรีปทุมได้แชมป์ในเมืองไทยเนี่ยนะถ้าพูดถึง trophy หรือว่ารางวัลสำหรับคนที่เป็นโค้ชฟุตบอลแล้วเนี่ย
อืม
ผมได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว
ครับผม
คือฟุตบอลควีนส์ครับ
เหมือนบุพเพสันนิวาสนะเจอกันมาน่าจะสัก ผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีครับตั้งแต่ ผมมาจากบ้านนอกแกก็มาจากบ้านนอกมั้ง <laughs> ต่างคนต่างจบไม่ต่างคนต่างจบเรียนมาจริงๆก็ไม่น่าจะเจอกันนะครับ เส้นทางไม่ไม่ไม่คิดว่าไม่ควรจะได้เจอกันเลยบังเอิญว่า ผมเนี่ยพอเปลี่ยนมาทำงานสายกีฬาบังเอิญแกก็เป็น นักเป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติเป็นโค้ชบอลสโมสรอยู่มีใครครับเป็นทันตแพทย์แล้วเลิกเป็นทันตแพทย์ครับ มาทำหน้าที่คือยอมเลิกเป็นทันตแพทย์เพื่อไปอบรมอบรมโค้ชอย่างต่างประเทศผมว่าไม่มีในเมืองไทยหาไม่ได้ใครเป็นแพทย์มีหน้ามีตาไปแล้ว
หมอครับในที่สุดเนี่ยพี่หมอก็เปลี่ยนอีกชีวิตของพี่เนี่ยก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งจากการเป็นโค้ชฟุตบอลมาเข้าสู่วงการสื่อสารมวลชน
ระหว่างที่ผมเป็นโค้ชฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ผมก็มีได้รู้จักกับ สื่อมวลชน ทางสายกีฬาบางคน
ครับ
แล้วเขาก็รู้ว่าผมเป็นคนที่ พอจะมีความรู้ความสามารถก็ให้เขียนหนังสือลง
อืม
วันหนึ่งเนี่ยผมจำแม่นเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
กำลังเล่นกอล์ฟกันอย่างสนุกสนานเนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามา คนที่โทรมาเขาชื่อยุทธพงศ์วิชัยดิต
ป๋าแปะ
เขาโทรมาชวนผมไปจัดรายการวิทยุ
อ่าอ๋อ
พี่แป๊ะถามผมว่าพี่หมอพอจะมีเวลาและกล้าที่จะจัดผมบอกว่าผมไม่เห็นต้องใช้ความกล้าเลย ผมบอกว่าผมตอบรับปาก ไปทำทันทีเลย
ทันทีเลย
พี่แป๊ะบอกนี่คือคนแรกที่รับปากแล้วไปทำในคลื่น แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มา ผมก็ทำงานให้กับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า มาโดยตลอด
อืม
ผมชวนเฮียน็อตมาจัดรายการกันสองคนจนเป็น
เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยเปล่าที่คู่กับเฮียน็อต
ถูกต้องก็ตอนนั้นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วว่าผมเริ่มทำวิทยุแล้วก็ผมก็เขียนเขียนบทความลงในในสื่อในสื่อต่างๆที่ที่เขาให้เกียรติผมปรากฏว่าผู้ใหญ่ในอสมท
อ่า ครับ
ผมเอ่ยชื่อได้คุณสุทธิชัยบุญนาคพี่ตั๊ก
ครับ
เรียกผมเข้าไปคุยบอกอยากทำรายการทีวีไหมเขาบอกอยากให้ผมไปทำผมบอกให้ทำอะไรอ่ะ
ครับ อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยอยากให้ไปทำรายการกีฬาผมก็บอกโอเค
ครับ
ถ้าพี่ตั๊กคุณสุทธิชัยไว้วางใจผมผมก็ไปหาก็ไปไปพูดคุยจนได้จนได้ผู้ร่วมงานหรือว่าผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยอย่างคุณหมอนิติกรกาลเวกเนี่ย
ครับ อืม
ก็มาก็มาทำรายการเล่าข่าว
อ่า
ชื่อก้าวทันเกม
อ๋อ
นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็ต้องตั้งบริษัทเพื่อที่จะมาเซ็นสัญญากับช่องช่องเก้าก็เนี่ยนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำทีวีแล้ว
อ๋อ จากวิทยุก็มาเป็นทีวี
ทีวี
ช่วงแก๊สกูรู by อาร์ติเกอร์
คุณผู้ชมครับ วันนี้ช่วง Gas Guru by Article ครับผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับวิธีการเลือกติดแก๊สรถยนต์ให้ถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยครับ กับมืออาชีพด้านแก๊สรถยนต์มาตรฐาน Article ครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมเราไปทราบถึงประวัติความเป็นมาของบริษัทนี้ก่อนเลยนะครับรวมถึงเหตุผลว่าทำไมระบบแก๊สติดรถยนต์ Article เนี่ยถึงได้รับความนิยมจากคนทั่วโลกนะครับว่าเป็นระบบแก๊สที่มีมาตรฐาน วันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากคุณออสการ์ซาลิกายาครับกรรมการบริหารบริษัทอาร์ติค่าไทยแลนด์จำกัดนะครับท่านให้เกียรติมาให้ข้อมูลด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับคุณออสการ์
สวัสดีครับ
อยากให้คุณออสการ์เนี่ยเล่าถึงแก๊สติดรถยนต์ Article ครับว่ามีต้นกำเนิดจากประเทศอะไร รวมถึงมีประวัติความเป็นมายังไงครับ
Okay, Atiker is from Turkey,
อือฮึ
and we are uh, one of the largest factory in the world.
อืม
We have been manufacturing for uh, almost forty years.
โอ้ forty years อืม
We started with steel tank, L P G tank, but uh, at the moment we are manufacturing all equipments, including autogas tank.
อื คุณออสการ์ครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นของ Article เนี่ยถูกผลิตขึ้นโดยโรงงานของ Article เองเลยใช่ไหมครับ
We are very proud to say we are the only factory in the world who is manufacturing all these items under one single factory.
อืม อ๋อ
All other brands uh, available in the market, they are uh, uh, combining some equipments uh, and making their own kits, but we are the only factory who is producing all these equipments, including uh, thirty-five different sizes of tank.
โอ้โห
So we have tanks and kits available for any cars
อืม
available in the market.
คุณออสการ์ครับ ในส่วนของโรงงานของ Article เนี่ยได้รับรองมาตรฐานการผลิตมากมายเลยใช่ไหมครับ รวมถึงมีขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัยใช่ไหมครับ
As, as we have been manufacturing for thirty years, we are always upgrading our uh, production facilities, and we are producing in the highest level because we are exporting to fifty countries.
อืม
Uh, so we have the fastest production, one of the fastest production. We have almost one thousand employees
อือหือ
and uh, fifty thousand square meter production area.
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ หรือว่าคนที่ต้องการจะติดแก๊สรถยนต์เนี่ยสามารถมั่นใจกับตัวอุปกรณ์ เพราะว่าเขาได้รับความนิยมมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมที่ต้องการจะติดแก๊สรถยนต์นะครับที่ได้มาตรฐานทั้งระบบครับ อย่าลืมเลือกแก๊สติดรถยนต์ Article ครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับวิธีการเลือกแก๊สติดรถยนต์ให้ถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยกับมืออาชีพ โดยแก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบ จบที่ Article ครับ